ครับสวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะครับ วันนี้ถือโอกาสดีครับ กลับมาจากฝึกงานไวนะครับมาอัปเดต ลูกเจ้าเพชรไพลินนะครับคลอดแล้วนะครับวันนี้สดๆเลยครับเดี๋ยว ให้ชมกันนะครับนี่ครับ มีเชื้อทั้งสองใบแต่จะได้กี่ตัวนะครับ <laughs> จะได้ครบหรือเปล่า รอชมนะครับFC ท่านไหนที่จองลูกเจ้าเพชรไพลินอยากได้ลูกเจ้าเพชรไพลินนะครับ รอชุดต่อไปนะครับชุดแรกนี่ผมขอเอาเก็บไว้ก่อนนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะ กี่กุกจะ2หรือจะ3จะมีอ่างไหมนะครับ แต่ก็คงไม่ผิดพ่อผิดแม่ไปมากหรอกครับ นี่ครับ ตัวเมียนะครับ นี่เจ้าเพชรไพลินนะครับ มีเชื้อทั้งสองใบนะครับ เดี๋ยว รอชมลูกนะครับตัวยังอ่อนๆนะครับ นกแม่นี้ไม่มีปัญหานะครับจับได้ นี่ครับ เดี๋ยวนี่ครับผมจด วันที่ ไว้แล้วนะครับ28 กรกฎาคม 63นะครับคลอด ชุดที่แล้วนี่ไม่ได้จดครับเลยไม่รู้ว่า <laughs> ประมาณนั่น แต่ก็น่าจะเดือนได้แล้วครับลูกนกชุดที่แล้วตัวเดียวนะครับลูกเจ้าอ่าง ที่ส่งไป นะครับ ส่งไปแล้วนะครับพ่อเขานี่ FC จากตรงไหนผมก็ลืม จัดไปแล้วอ่าง3กำลังขึ้นเลยครับตอนเอาไป ผมฝึกเลยแล้วครับ นี่นะครับ ตัวเมีย2กุกคู่อ่าง ตัวผู้3กุก มีอ่าง1คำเป็นบางครั้งนะครับแล้วก็เรียกใส่กุกเป็นบางครั้งเหมือนกัน นี่นะครับโอ้โหออกให้ชมเลย เดี๋ยวไปเอาอาหารสงสัยนี่ครับ1ตัวครับ นี่ อีกใบหนึ่งเดี๋ยวก็อีกประมาณวัน2วันนี่ครับน่าจะออก นี่นะครับดูครับ ลูกนกวันแรกนะครับ ถือโอกาสดีครับกลับไววันนี้ ฝึกงาน นะครับนี่ครับดูครับตัวเมียใหญ่กว่าตัวผู้อีกนะครับ มีขี้ก้อนเริ่มผมเก็บออกเมื่อกี้นะครับ <laughs> นี่นะครับ ท่านใดสนใจลูกนะครับรอชุดต่อไปเนาะ ใจเย็นๆนกมันมีคู่เดียวนะครับ ไม่ได้เพาะเป็นอาชีพนะครับ แบ่งอยู่ครับเดี๋ยวรอชุดต่อไปแบ่งแน่นอนครับ แต่ชุดแรกผมขอเก็บไปก่อนลูกเจ้าเพชรไพลินนะครับ นี่ครับมีเชื้อ ใบนี้ก็มีเชื้อนะครับ นี่ออกมาแล้ว นี่นะครับ ดูครับดูครับมันคู เจ้าเพชรไพลินนะครับเสียงเพาะนะครับ ดูครับดูครับ <laughs> ลงมา คูใส่ไข่ห่าน <laughs> ไข่ห่าน FC จาก เกาหลีจองไว้นะครับนี่ครับลงมาเลี้ยงลูกแล้วครับ ไม่ต้องจับเลยครับวันนี้ออกให้ดูเลยนะครับไม่หวงครับ ไม่หวงตัวนะครับ ไม่หวงลูก เลี้ยงดีนะครับ นี่นะครับเพชรไพลิน นี่ตัวเมีย2กุก นี่นะครับตัวเบิ่มเลยนี่ผมเอาอาหาร มาให้ ครบถ้วนนะครับเพิ่งเห็นเมื่อเช้านี่ครับเห็นเปลือกไข่มันอยู่ข้างหลังก็ น่าจะออกละ นี่นะครับเขาป้อนลูกเขาละนอน <laughs> อาจจะมืดหน่อยนะครับมันฝนตกครับมันใกล้จะค่ำละ อย่าว่ากันนะครับผม ขอบคุณสำหรับ FC นะครับทุกท่าน <laughs> ที่อุดหนุนนกนะครับ นี่ก็โทรมาสอบถามปรึกษาอะไรกันนะครับโอ้โหขอบคุณมากๆครับดีใจครับ โทรมาสอบถามปรึกษานกอะไรอย่างเงี้ยครับ ปรึกษาได้นะครับ บางท่านก็ แบ่งนกมีแบ่งก็แบ่งครับชอบตัวไหน จัดได้เมื่อคืนก็จัดส่งไปครับ3จังหวัดนะครับ FC จากทาง ภาคใต้นะครับพังงานะครับ พังงาแล้วก็ นครราชสีมานะครับ แล้วก็กรุงเทพนะครับจัดไป3เมื่อคืนนี้ เจ้าขุนสาเจ้า นกฝึกนะครับ ส่งไปเมื่อคืนนี้นะครับ ขอให้มันๆกันทั่วหน้านะครับ <laughs> นี่นะครับที่เหลืออยู่ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับนกก็หายากผมก็ไม่ค่อยมีเวลาหาให้ลุงอบต.หาแกก็ว่างแกก็ไปไม่ว่างแกก็ไม่ได้ไปนะครับ <laughs> สำหรับวันอาทิตย์ที่2นี้รอติดตาม ทีมงานนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์นะครับกำลังรวบรวม สมาชิกให้ได้เยอะที่สุดนะครับมาต่อจากต่างอำเภอก็มานะครับเซียนนุ มี3กุกเรียกกุก ให้นะครับสำหรับท่านที่ได้เฉลยเยอะนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับจากต่างจังหวัดก็ได้นะครับมาครับมาลองนกเพชรบูรณ์ดูครับ ท่านใดได้นกเฉลยเยอะนะครับ ยกเว้นทีมงานนะครับเซียนนุไม่ให้ เซียนนุให้แต่ที่มาจากต่างอำเภอครับมาร่วมสนุกครับถ้าใครได้เฉลยเยอะ โอ้นี่ครับกินดินเอียดครับตัวเมียดินเอียดอาจารย์กฤษดานะครับ <laughs> สั่งมา อุดหนุนอาจารย์เกนะครับ นี่ครับกินดีๆนะครับ จะกินมันว่าเลยนะครับแล้วคราวทีนี้เขาจะไปป้อนลูกครับ เสริม ให้อาหารครบหมู่นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ FC ลุงแกะลุงมืดนะครับเดี๋ยวรอชมเลยครับ ผมโทรแล้ว <laughs> กำลังปรึกษากันอยู่ ให้เอาตัวเก่าๆมาเลยนะครับ <laughs> รอชมได้จะมีกี่เซียนนะครับวันอาทิตย์นี้ ยังไม่แน่นอนนะครับยังบอกไม่ได้เดี๋ยวต้องรอติดตามชมนะครับน่าจะทีมใหญ่พอสมควรครับอาทิตย์นี้หมานไม่หมานไม่เป็นไรครับมาร่วมสนุกกันนะครับเพราะว่าคนเยอะนี่โอกาสได้นกมันน้อยอยู่แล้วครับ <laughs> นกป่า เห็นคนเยอะๆนี่มันก็แตกไปหมดแล้วครับ ท่านได้ก็ถือว่าดีนะครับนี่ครับเข้าไปป้อนลูกละ งอนอยู่นะครับมีเป็ดนี่ครับจดไว้รู้เลยครับทีนี้อายุเท่าไหร่เท่าไหร่ เดี๋ยวชุดนี้ผมขอเอาไว้ก่อนนะครับ FC ทุกท่านพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับใจเย็นๆนี่นะครับ เพชรไพลินอยากฟังเสียงเจ้าเพชรไพลินเดี๋ยวผม จัดให้ นี่นะครับ รอชม จะคูหรือเปล่า <laughs> จะคูไหมเจ้าเพชรไพลิน โอ้ไข่ห่านเอาก่อนเลยนะครับ นี่ครับของพี่ที่ เกาหลีนะครับ เลี้ยงมาให้ครับ 2-3 ปีเลี้ยงไว้ให้ <laughs> โอนเป็นที่เรียบร้อยนี่ไก่เจ้นะครับไก่เจ้ยัง หนาวอยู่ครับ ดูครับ ครูใส่เพชรไพลินนะครับ ยังถ่ายคนอยู่ครับ ถ้าเขาบอกว่าอยากฟังเสียงเอาชมในคลิปนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เอาดู นี่ครับเพชรไพลิน เสียงกลางนะครับ อ้าว ดูครับไข่ห่านไม่ธรรมดานะครับดุนะครับ นี่ครับเอาดูคลิปนี้เลยเนาะ <laughs> นี่ครับไข่ห่านดูไข่ห่านของ พี่ที่เกาหลีนะครับสั่งไว้นะครับ โอนค่าอาหารมาให้ตลอดนะครับ นี่ครับดูครับ นี่ อ้าวอย่าจิกกันอย่าจิกกัน เดี๋ยวครับปิดผ้าแล้วครับ นี่ครับมันถ่ายขนอยู่นะครับ <laughs> แต่คือครับวันนี้ลงปีกทั้งวันเลยไข่ห่าน มีคารมด้วยมีขัด นี่ครับ นู่นไก่เจ้นะครับไก่เจ้ก็ของพี่ที่เกาหลีเหมือนกันนะครับ ไก่เจ้หนาวครับฝนตก <laughs> โอเคนะครับ ลูกนกก็ออกแล้วลูกเจ้าเพชรไพลินนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวท่านใดสนใจลูกเจ้าเพชรไพลินใจเย็นๆนะครับ นี่ครับตัวเมียเอาอาหารเต็มกระเพาะเลย ครับกินดินเอียดดีจังครับ ดูครับ เอามาเสริมทั้งดินเอียดดินดำครับกินดีๆนะครับ เพชรไพลินห่วงลูกครับ <laughs> คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไลค์ลงไม่เอานะครับเอาไลค์ขึ้นนะครับ <laughs> เนี่ยนี่ไข่ห่านไอ้ไก่แจ้ เร็วเฟืองนะครับ ขันละ ชมไก่แจ้ก่อนจะขัน กี่คำ <laughs> น่าจะขันอยู่ เสียงเพราะนะครับเสียงเล็กเพราะๆเลย พี่ที่เกาหลี ได้ฟังแล้วครับพี่เบสนะครับพี่เบส <laughs> ดูครับ ไม่มีกุกหลุดมาง่ายๆนะครับนกตัวนี้เจ้าไก่เจนะครับ ดูในคลิปนี้เลยเนาะพี่เบสเนาะ จะได้อุ่นใจเลี้ยงไว้ให้อย่างดีนะครับ จนกว่าจะกลับมาไทยนู่นแหละครับ โยนแล้วโยนแล้ว <laughs> เริ่ม เรียกด้วยนะครับ จะคูโชว์หรือเปล่า <laughs> ดูจบคลิปด้วยเจ้าไก่เจ้นะครับวันนี้ ให้พี่ที่เกาหลีอุ่นใจนะครับ ผมมีโอกาสพอดีโอมันก็ ไม่ขายหน้าอยู่เหมือนกัน <laughs> ขันโชว์เลย ชมในคลิปนี้เนาะพี่แกก็ชมทุกคลิปครับ นี่ครับของเราของแท้นะครับเลี้ยงไว้ให้ 2-3 ปี นี่ น่าจะคูหรือเปล่า นี่นะครับขันเรียกด้วย นี่นะครับได้ชมทั้งไข่ห่านทั้ง ไก่เจ้เลยนะครับ ไก่เจ้นี่เป็นหลิวเฟืองครับ นานๆจะมีหลุดกุกมาคำสองคำนะครับ 3-4 เดือนนู่นแหละครับ เฟืองเทครับ นี่นะครับ <laughs> ให้ชมอีกแป๊บหนึ่งนะครับผมขันแน่นอนครับนก อาหารครบ นี่มันโดนฝนครับเลยถ่ายขนแทบทุกตัวเลยนกผม โอเคนะครับจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะครับ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดี พี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ